ไม่รู้กูก็แบบจะชนะแต่ใช้พลังทั้งหมด
มันแบบ มันต้องอยากเปิดเผยพลัง
เอ้าแม่เจ้า คนนี้ก็เท่
ทักษะที่3พิรุณประกายไฟ
ทักษะวิญญาณช่วยเหลือเพิ่มพลังโจมตี
เดี๋ยวอันนี้มีการช่วยเหลือมาปะมีนี่หว่า รักษาผู้หญิงสีเขียวเห็นอยู่แบบ
ตอนนี้ล่ะ
อ๋อ อ๋อ ทักษะที่สาม
จับโจรก่อนจับเจ้า
ผสานไหมล่ะ
เผยเจ้านะ
โล่ศัตรูบุกพี่พลาดท่าเข้ากับดักที่พวกเขาวางเอาไว้สถานการณ์กลายเป็น5-1 อยู่เลย
น่ากลัว อย่าเข้ามาช่วยนะ
หกทีมก่อนหน้าล้วนพลาดท่าให้ถังซานไม่รู้ว่าหัวอูสวงคนนี้จะหลบได้หรือเปล่า
เอาไม่เข้าช่วยได้ไหมล่ะ
ทักษะที่3พยัคฆ์ขาวสุวรรณจำแรง ไม่ง่ายขนาดนั้น
ทักษะที่3วงแหวนไฟสกัดกั้น
การป้องกันที่แข็งแกร่งสะท้อนกลับทักษะวิญญาณโจมตี
3 คน
การช่วยเหลือประสานการควบคุม
มันจะเป็นสายช่วยเหลือ2สายควบคุม1ที่จริงจะมองว่าเป็นวิญญาณจารย์สายควบคุมทั้ง3คนก็ได้ดูสิ
อาศัยทักษะช่วยเหลือของตัวเองมาควบคุมเป็นการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมในบางสถานการณ์จุดนี้ค่อนข้างจะเหมือนกับหลงหลง
ติดกับแล้วเป็นแผนซ้อนแผนพวกเขาวางโซ่ตรวนใยแมงมุมของเสี่ยวซานเอาไว้ในแผนด้วย
ถังซาน ตอนนี้ก็เหลือแค่เจ้าแล้ว
ก่อนอื่นให้หัวอูซวงแกล้งทำติดกับหลอกล่อให้พวกใต้หมวกไฟลงมือแล้วใช้วงแหวนไฟสกัดกั้นทำให้ทุกคนล่าถอยกลับแล้วจากนั้นทุ่มกำลังทั้งหมดจัดการเสี่ยวซานคนเดียว
โอ้โห กลัวอะไรขนาดนั้นน่ะ
สนับสนุนมาอีกก้อนแล้ว
เฮ้ยเขาคุย
เจ้าว่าเสี่ยวซานจะรับมือไหวไหม
ไหวค่ะ
กูไม่รู้ค่ะ
เพราะขนาดเทพมายายังตายอ่ะ
ทักษะที่สามพิรุณประกายไฟ
เอาอะไรอีพวกนี้มาแบบ5 6 7 8คน
มันจบแล้ว
แต่มันจะชนะยังไงแค่นั้นแหละ
เออแค่นั้นแหละใช่
ทักษะที่3โทสะมังกรเกลี้ยว
ทักษะที่สามประสานเพลิงแยกร่าง
อะไรวะ
คือต้องขนาดนี้เลยป้าคือกลัวกลัวอะไร
มึงจะขึ้นมาอะไรขนาดนั้นจากการคนเดียวแล้วเนี่ย
ถ้าทุกอย่างทำนะแล้วไม่ได้ผลนะคือพลังพวกมึงหมดทุกคนนะ
ตายหมดแล้ว
ไปจ้องผู้หญิง
ไม่เดียงสาจริงๆ
อุ้ย สุดยอด ไรเดียงสาจริงๆโคตรเท่
เหมือนสอนน้องเลยว่ะแต่ว่าอายุเท่ากัน
คิดจะปะทะกับวิญญาจารย์สายโจมตีซึ่งหน้าจะทำอะไรกันเนี่ย
คิดจะฆ่าตัวตายหรือไง
มาได้จังหวะเลยทักษะที่3กระสุนเจ็ดดาราระเบิดอัคคี
ว่าเพจเขาหลบได้ เขาหลบได้เนตรปีศาจ
เงาพลัง เกิดอะไรขึ้น ตัวข้าไม่ใช่แค่วิญญาจารย์
ข้าคือลูกศิษย์สำนักถัง
นี่
มันเท่ซะเหลือเกินลูกกู
เท่ว่ะ เกินไปนะอันนี้เกินไป
นั่นกระบวนท่าอะไรทักษะวิญญาณ
กระดูกวิญญาณ
ไม่ใช่
ไม่ใช่กระดูกวิญญาณ
ข้าไม่รู้สึกถึงคลื่นพลังวิญญาณจากการเคลื่อนไหวของเขาร่างกายเด็กคนนี้ยังมีความลับอีกแค่ไหนกัน
เยอะมากเลยค่ะ
เยอะ
โลกนู้นไม่มีใครเกิดมาแล้วค่ะเพราะโลกนู้นฆ่ากันตาย
ทำได้ไปเร็วนายน้อยสาม
มาสิ
เวลาอีกนิดหัวหน้าทีมก็มาทันแล้ว ทักษะที่หนึ่งเธอคำราม เป็นไปได้ยังไง วิชาเสียงเทียน
อัด
จบ
เรียบร้อยกระดูก จับดิจับเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนจะทะลุจะตายหาซะก่อน เฮ้ยอย่าชนกัน
ชนกันเอง
เอ้าใครอ่ะ
เยี่ยมมากพลิกเกมได้ในพริบตา
สุดโห ไร้เดียงสาเสียจริง
ที่สามวงแหวนไฟสกัดกั้น
มึงก็ทำได้แค่นี้แหละ
กลยุทธ์ดีแค่ไหน ก็ไม่อาจหลบวงแหวนไฟสกัดกั้นที่ปล่อยออกมาได้
วงแหวนไฟสกัดกั้นป้องกันได้ชั่วคราวป้องกันไม่ได้ตลอด
กลัวพระเอกต้องการกลัวพระเอกต้องการ
นี่ไงรออยู่
กลัวพระเอกต้องการอะไรบางอย่างจากไอ้วงแหวนไฟสกัดกั้นคือหมายถึงว่าแบบให้มันปล่อยพลังจนพลังมันหมดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ขึ้นละ
เป็นไง เจ้าลืมสายช่วยเหลืออย่างข้าไปได้ยังไงกัน
แล้วทำไมไม่โจมตีสายช่วยเหลือก่อนวะ
จู่ๆก็เปลี่ยนกระบวนพวกเขาจะทำอะไร
ทักษะที่สี่
ที่สี่แล้วเว้ย
ทักษะที่สามพิรุณประกายไฟทักษะที่สี่นี้มีวิญญาจารย์สายช่วยเหลือสองคนสนับสนุนอานุภาพอาจจะเหนือกว่าทักษะที่ห้าของวิญญาจารย์ทั่วไป
สามเหลี่ยมทองคำ
ระบำอาคีตะวันฉาย
เพื่ออะไร เด็ก
เก็บพลังไว้ภายในไม่เล็ดลอดออกมาสักนิดสาวน้อยจากอัคคีโชติคนนี้อันตรายต่อการควบคุมวิญญาณยุทธจริง
กูเข้าเอง
เสี่ยวซาน
ไม่
ไร้เดียงสาเสียจริงอย่างเงี้ยเหรอ
ไอ้นั่นไงมังกรไฟยังขึ้นไปขนาดนั้นเลย
แข็งแกร่งจริงๆแต่ว่า ชัยชนะจะต้องเป็นของเรา
ทักษะที่หนึ่งพัฒนาการ
อ๋อพระเอกมันไอ้นี่ไงพระเอกมันลงไปในอ่างสองอ่างไงหญ้ามันเลยแบบกันไฟกันน้ำไง
เจ้าคิดว่าเสี่ยวซานทำเรื่องที่ไม่เชี่ยวชาญงั้นเหรอ
พวกเขาไม่มั่นใจเขาไม่เดินเข้าไปหรอกนะ
ใช่
กูรู้แล้วกูว่ากลยุทธ์พระเอกอะคือทำให้เสียความมั่นใจ
แม่งขึ้นคือสูงสุดแล้วมึงลำดับที่สี่ตามหาหัวหน้าไม่เจอหัวหน้าไอ้ฝันร้าย
ๆ อาจารย์บอกว่าจะไปสั่งสอนพวกสื่อไลเคอร์สักหน่อยคงไม่โดนโรงเรียนสื่อไลเคอร์ทำอะไรหรอกนะ
ไม่ทำอะไรหรอกอาจารย์
โรงเรียนสื่อไลเคอร์เล่นไม่ซื่อจริงๆก็ให้พวกเขา
ทำไม
อะไร
ทำไม
มึงเล่นไม่ซื่อก่อนเลย
พวกเขาทุกคนพุ่งเป้าไปที่
เขาจะหาหลักฐานจากไหนล่ะ
คิดว่าแค่โจมตีเสี่ยวซานได้คนที่เหลือก็หมดปัญหาแต่อานุภาพของระบำอัคคีตะวันฉายรุนแรงมากเสี่ยวซานก็อาจจะ
ไม่จริงหรอก
ถ้าจริงๆถ้าเขามั่นใจ
อะพวกมึงไม่มีทาง
ใช่ถ้าเขาเดินเข้าไปขนาดนั้น
มหาศาลขนาดนี้นับว่ายากมากจริงๆคงต้องอ่อนกำลังลงแล้วไม่งั้นถ้าเขาตายขึ้นมาโรงเรียนก็จะหาทางลงไม่ได้
นี่แหละคือสิ่งที่เบกต้องการกูว่า คือทำให้พลังมันหมดใช่ทำให้พลัง
ไม่แต่เขาอ่อนมาก่อน
จริง
อุ้ยชอบ
เกมพวกเจ้าก็ถูกข้าปั่นหัวแล้ว คิดว่าวิญญาณยุทธธาตุไฟจะกำจัดความสามารถของข้าได้เหรอและการเข้าขากันได้ดีการโจมตีของหัวอูจะรุนแรงยิ่งขึ้นเสียดาย
ถังซาน
ที่เงินค้าของข้าทนไฟ
นี่เป็นไงล่ะพระเอกกูกินร้อนเย็นมาแล้วจะอะไรอ่ะร้อนสุดๆจะเล่นเย็นหยุดๆอ่ะ
ร้อนสุดกันเย็น
ที่ตอนนั้นกินดอกเพลิงอัคนีกับดอกไม้น้ำแข็งทมิฬแปดแฉกจะทำให้ยากเงินคามของข้าทนทั้งน้ำแข็งและไฟ
เป็นไง
ไม่แต่ว่าห้ามมีใครตายในสนามนี้โรงเรียนจะไอ้นี่ไง
ยอด
อันนี้ประชาโคจสาร
กงขังยากเงินคาม
ไปขึ้นแล้วเหรอ
แล้วมันก็ทนไฟด้วยไงเผาก็ออกไม่ได้นะจ๊ะ
ต่อยสิแล้วทำไมไม่ขังแต่แรกวะ
พวกเจ้าสะกดพลังวิญญาณของสายช่วยเหลือทั้งสามแล้วจะทลายกรงขังนี้ได้อีกงั้นเหรอพวกเจ้าแพ้แล้วล่ะ
ทักษะที่สาม
ไม่ขึ้นหรอกอ๋อเลือดพระเอกเหมือนรอเหมือนนับกระสุนเลยอะ
ใช่
สปอนเซอร์
คนแพ้ชนะชัดเจนพลังวิญญาณของอัคคีโชติสูญเสียไปเกือบหมดแล้วงี่เง่า
สูญเสียหมดแล้วเหรอ
พวกเรา ยอมแพ้
สุดยอด
ก็มันไม่มีพลังทุบออกแล้วไงมันคือแผนซ้อนในแผนในแผนซ้อนในแผนอีกทีนึง
ซ้อนเลย
เอามาสิทุ่มสิ
การประลองสนามนี้โรงเรียนสื่อเล็กข้าเป็นฝ่ายชนะ
แต่พลังอยู่ให้ถึงนะถ้าพลังอยู่ไม่ถึงก็เป็นแบบนี้ค่ะ
อาจารย์ได้หน้าได้ตาเวอร์ว่าเอาจริงดูอาจารย์ยืน
พวกเรายังต้องเจอกันอีก
เจออะไร
พวกเจ้าไม่โชคดีอย่างนี้นะ
เหมือนไหมราชันเลย
ข้าจะรอ
เขียวมาเป็นสีนี้เนี่ยโหฟอร์มฮอตมาก
เสี่ยวซานเจ๋งสุดๆไปเลยในตอนนี้ ซือไหลเคอร์แข่ง11นัดชนะ11นัด
ว้าว
ตามหลังจากกลุ่มแรกไม่ไกลเท่าไหร่แล้ว
มันโหดมากอะถังซานอะโหดจนกูแบบหัวหดเลยเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวกูกระทะไปจุดเดี๋ยวกูกระทะไปจุดหน้าห้องเลย
เขียวอะ หายใจเข้าตลอดเลย
ไม่มึงแต่กูกำลังคิดว่าแบบถังซานมันเด่นมากเขาประชุมกับเพื่อนร่วมทีมปะกูเห็นเสื้อเขียว
เปิดทำไมล่ะประตูอ่ะ
เออปิดเข้าไปสิ
เดี๋ยวข้าจะล้างแค้นให้เจ้าเอง
กูว่าแล้ว อีนี่แฟนกันเหรอ จ้า เพิ่งกับคีก็โหดจะตายหามาล้างคงล้างแค้น
เราทำไม่ได้เจ้าจะทำได้ยังไง
โอ้
ซวง เจ้ารู้ว่าข้าไม่ได้คิดเช่นนั้น
อันนี้ลม
ถังซานต้านทานไฟได้แต่จะต้านลมได้หรือเปล่ายังไม่รู้
นั่นดิกำลังคิดอยู่
เฟิงเซี่ยวเทียน เจ้าอยากจะเข้ากับข้าใช่หรือเปล่า
เฮ้ย อย่าบอกนะมึงจะ
เกิดอะไรขึ้น
มึงไม่มีทางทำได้หรอก
ใช่หรือไม่ล่ะ
มึงอย่าเอาถังซานมาเป็นการพนันนะมึงไม่มีทางทำได้กูได้คำเดียวกูได้คำเดียว
เพราะถังซานเป็นลูกรักนักแต่ง
ข้าแอบชอบเจ้ามาโดยตลอด
กูขนลุกแล้วเนี่ย <laughs> กูขนลุก
ก็ดี
อย่านะ
ขอเพียงเจ้าเอาชนะทีมสื่อไหลเข้าได้ เอาชนะถังซานได้ข้าจะตกลงคบหากับเจ้า
กูรู้อนาคตเลย
รู้อนาคตเลยมึงไม่ได้คบกัน
มึงไม่ได้คบ
รู้อนาคตเลยมึงไม่ได้คบกัน
หมอดู
ใช่กูเป็นหมอดูกูแบบ เจ๊งโหนซาสีบอรักจิกโบยมึงไม่ได้ใช่มึงจบ
ซานรอข้าก่อนเถอะข้าเฟิงเซี่ยวเทียนต้องชนะให้ได้
ชาตินี้ไม่มีเมียชาตินี้ไม่มีเมีย
ดูจากแบบว่า
อาจจะแบบพวกมึงทำอะไรกันฮัลโหล
ขำวะไม่ไหวแล้วขำไปหมด กูขำวะ แต่ธาตุลมมันจะได้เหรอวะคิดเหมือนกัน
เสี่ยวซาน
ยอมแพ้เหอะ
เจ้าเผยพลังออกมามากเกินไปเผยคมออกจากฝักนั่นไม่ใช่เรื่องดี
ใช่ ไม่รู้
อาจารย์ท่านก็เห็นแล้ว คู่ต่อสู้ของเราแข็งแกร่งมาก ถ้าหากเสี่ยวซานไม่ทำเราก็ยากจะชนะ
กูหายใจรวยริน
สละสิทธิสนามต่อไป
ไม่งั้นก็ต้องเผยอีกอ่ะมีหาแล้วก็เผยหมดอ่ะ
อาจารย์ใหญ่แต่ถังซานลงสนามต่อเถอะ เขารู้ว่าท่านกังวล แต่สำหรับเด็กพวกนี้แล้ว การประลองโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงนี้เป็นโอกาสต้องเก็บเกี่ยวให้มากที่สุด ในตอนนั้นพวกข้าไม่มีสิทธิ์ร่วมประลองก็เลยเป็นได้แค่ผู้ชมที่นั่งดูอยู่ ความไร้สามารถนี้ทำให้ยากจะลืมมาตลอด อาจารย์ ให้ข้าลงสนามเถอะ หลังจากการประลองนี้จบลงเราก็จะเรียนจบกันแล้วให้เราได้ทำอะไรเพื่อโรงเรียนของเราบ้างเถอะ ถือซะว่าชดเชยความเสียใจของรุ่นพี่ฉินหมิง อาจารย์ใหญ่ ขอให้เสี่ยวซานลงสนามเถอะครับ เสี่ยวซานคือจิตวิญญาณของทีมสื่อไลเคอร์เราไม่มีเขาไม่ได้
เขาจะไม่ให้เสี่ยวซานลงหรือเขาให้ยอมแพ้
อืม
เฮ้ยเจ้าเหมือนพ่อเจ้าไม่มีผิด ดูเหมือนเงียบเงียบที่จริงกลับหัวรั้น แต่จงจำเอาไว้แข็งเกินจะหัก พ่อเจ้าเสียเปรียบก็เพราะแบบนี้แหละ
ท่านพ่อ
จะแข่งก็แข่งเถอะ หลังจากจบการประลอง ข้าจะวางแผนให้เจ้าเก็บตัวฝึกระยะยาว
ครับ
เอาเลยเอาเลยกูรอดูอยู่เฉย เจอลมไหมอ่ะ นึกว่าจะถอดใจจริงๆนะนั่นกู
เอาเว้ย
ความรู้สึกกู
โอ้
ฮะ
เอาอีก ก็เดิน
ฮะ
ตลกอ่ะ นั่งดีจ้ะ
สนามนี้จะกับโรงเรียนช้างฮุย
ช้างฮุยหมายถึงทีมที่แพ้พวกเรามาตลอดนั่นน่ะเหรอ
ไม่ใช่
นั่นสิทีมที่เราชนะง่ายๆเนี่ยนะ
ไม่ว่าจะเป็นคู่ต่อสู้แบบไหน
อย่าประมาท
พวกเจ้าก็อย่าประมาทเด็ดขาด
ถูกต้อง
ครับอาจารย์ใหญ่
อาจารย์พูดถูก
หรือเขาจะไม่แสดงพละกำลังวะตอนแรก
อาจารย์ใหญ่รุ่นพี่ฉินวันนี้ข้าลงสนามเถอะข้าจะไม่ใช้ทักษะที่สี่ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ได้
ทักษะเจ้าพิเศษมากในการประลองรอบคัดเลือกต้องพยายามเก็บเอาไว้ก่อน
ๆคันมือกูรู้ว่าคันมือเลย
อาจารย์ฉินอาจารย์ใหญ่ การประลองสนามนี้ข้าคิดว่าควรให้จูจูชิงลงสนามแทนเจี้ยงจู
อ๋อเสี่ยวซาน ทำไมวางแผนแบบนี้ล่ะ
นั่นสิเสี่ยวซานตอนปะทะกับโรงเรียนอัคคีโชติเราไม่ได้ส่งจูชิงไป
ตั้งแต่ชางฮุยเริ่มประลองจนถึงตอนนี้แพ้ไปแค่3สนามลำดับรายชื่อโดยรวมยังเหนือกว่าทีมกรอบโคจสารจะประมาทความแข็งแกร่งนั้นไม่ได้
รอบคัดเลือกยังเหลืออีก3สนาม พวกเขาต้องชนะให้ได้อีก2สนาม ถึงจะรักษาตำแหน่งเพื่อเข้ารอบได้ ผลแพ้ชนะในครั้งนี้สำคัญกับพวกเขามาก
อีกอย่างหนึ่งความแค้นระหว่างชางฮุยกับสื่อไหลเคอร์ของเราเชื่อว่าครั้งนี้พวกเขาต้องทุ่มสุดตัวเราต้องรับมืออย่างรอบคอบ
ครั้งนี้
ต้องผสาน
มาสะสางความแค้นระหว่างโรงเรียนสื่อไหลเคอร์
อ๋อพลังผสาน
ใช่มันต้องมีพลังผสาน เผื่อแบบมันจะ
เจ๊จูจูนี่น่ารักจัง
เผื่อเขาจะทุ่มสุดตัว